สวัสดีครับคุณลุงนามนะครับวันนี้ก็มายกยอนะครับ วันที่ 4 พฤศจิกายน 63 นะครับ เมื่อวานเนี้ยก็มาได้ชะโดตัวเท่าแขนนะครับเนาะ มาลุ้นกันว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนาะวันนี้ครับ วันนี้ก็บรรยากาศ6 โมงเย็นแล้วนะครับ เลิกงานแล้วรีบมาเลยครับดูตาแรกนะครับเนาะ
ครับมาลุ้นกันครับ
ดาววาว โอ้นี่
โห
ดู นี่ดู
โห
ดูดูโอ้ย โอ้ยสุดยอดโอ้ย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 
โอ้ยอย่าออกอย่าออก นี่ครับกำนี้
มาเป็นโลเลยครับนี่โอ้ถ่ายรูปเร็ว นี่ไง
มันตักไป
โอ้
ตอนแรกคิดว่ามันติดต่อมาครับ
สุดยอด ปลาตะมง โอ้โหเป็นโลเลยครับนี่ สุดยอดสุดยอด
นี่ครับมันมาเป็นฝูงเป็นหมู่อย่างนี้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ มีแต่ปลาเนี่ยตะมงครับเนี่ยตรงเงาเลยครับเนี่ย โอ้ โห นึกว่าจะมีปลาซะแล้วน้องนี่ตัวงามกันนะครับ นี่ครับรุ่นอย่างเงี้ยครับที่เขาได้เป็น100 กิโลครับเมื่อตอนวันจันทร์ที่แล้วครับนี่
อ๋อมันมาเป็นคู่ครับ6 ตัว
มาเป็นคู่6 ตัวพอดี โอ้ เอาไหม
อ่ะยกต่อยกต่อเร็ว
นี่ไง
ยังไง นี่มันจะดิ้นตะกี้น่ะ
มีดูว่าน่าจะโดนผมรู้ว่า นี่ครับปลาขาว
นั่นไง
นี่ไง
ปลาสังขวาดมาแล้วครับ
นี่ครับ ลืมเอาไฟฉายมานะครับเอามือถือส่องเนาะ นี่ครับ ปิดท้ายหรือเปล่า เมื่อวานก็สั่งเขาว่าครับปิดท้ายนะครับ วันนี้ก็สั่งเขาว่าอีกแล้ว อุ้ย
นั่นไง
นี่ไง
มาแล้วครับ
โอ้ยอันนี้ตัวใหญ่เนาะ นิ่งๆเลยครับนี่ ตัวใหญ่ครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่ 4-5 นิ้วได้ นี่ครับ ตัวใหญ่
มาแบบนิ่งๆ
ตอนนิ่งๆเลยเนาะ ถ้าเมื่อกี้ฝูงเนี้ยใหญ่เข้าตอนนี้หมดเนาะ
อืม
ตัวใหญ่ มันมืดแล้วนะครับเนาะ โอเคครับขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับเพราะมันมืดแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็จะมีช็อตเด็ดที่ปลาเข้าเป็นฝูงนะครับแต่ว่าพอเข้าเป็นฝูงปั๊บก็หายยาวเลยครับ โอเคนะครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับคลิปนี้อาจจะ ทำให้ FC ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับเนาะก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ โอเคเดี๋ยววันหน้ามาทำคลิปให้ชมใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาลุ้นตาสุดท้ายกันครับ
อุ้ย
อุ้ย
รอบไปแล้ว
ไม่จะเป็นปลาเข็ม
ครับเดี๋ยวดูผลปลาเนาะ มีตัวทำงานนะเนี่ยนี่ก็ประมาณโลกว่าเลยเนาะนี่ ครับ
นี่ครับมีตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับ
ตัวใหญ่เนาะ
โอเคครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลปลาที่บ้านให้ชมอีกทีนะครับเนาะโอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับมาสรุปผลปลาเย็นนี้นะครับ วันที่ 4 พฤศจิกายน 63 นะครับ วันนี้เนาะได้เข้ามากำฝูงครับนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนะครับนี่ เป็นปลาตะมงนะครับ ฝูง6ตัว7ตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีอีก2ตัวเนาะ เงี่ยงมันติดครับ2นี่ครับ มีแต่ไซส์งามๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ อีกตัวหนึ่งครับติดเงี้ยงมันติดเงี้ยงข้างหลังนะครับข้างหลังมันนะครับ ดีมันไม่โดดออกหมดเนาะนี่ครับ ประมาณโลได้ครับนี่โลหน่อยๆเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยม่วนนะครับเพราะว่า มันปลามันนานๆเข้าทีครับแต่ว่ามันก็คุ้มเนาะเข้ามาเป็นฝูงนะครับนี่ ครับ มีไซส์งามๆนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ